ก็คือน่ารักทั้งหมดเลยทั้งสี่คนแต่กี้คือชอบมากนะมีสีสันโอ้โหสะดุดตามาก
โหสีตั้งแต่เสื้อแล้วพี่
อ่าใช่ฮะใช่ใช่ครับ
ผมผมนึกถึงตัวการ์ตูนเลยอ่ะที่ที่มีสีสีอ่ะ
เทเลทับบี้
ใช่ป่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วสีก็เกือบได้เลยหมดเลยเนี่ย
คล้ายๆคล้าย
ไม่จริงๆต้องเป็นม่วงนะ
เออใช่
ต้องสีม่วง
โอเคบอกเลยว่าของคุณไอ้เต้าน่ารักแต่ของผมเนี่ยไอ้เต้าอะไรฮะ
ไอ้เต้าอะไรฮะ
ไอ้เต้าคาโคอี้
โอ้ยโตโตซัน
โอ้โทษจังโทษจังให้โลโทษจัง
โทษจังมันพ่อ
โทษจังอยู่ข้างหลังโทษจังข้างหลังดูมอนิเตอร์อยู่ สวัสดีครับพ่อแจ็ค
โอเคเดี๋ยวผมขอถามฝั่งผมบ้างละกันโอเคไหม
ได้
ครับให้อภัยไหม
ให้อภัยครับ
ได้
ครับอะไรอะไร
เป็นไงบ้างสองเพลงที่เราเลือกกันมาเป็น mash up กัน
ครับก็มันมีความ contrast อยู่ในตัวใช่ เริ่มเริ่มเริ่มคอนเซปต์มาเนี่ย มันเริ่มมาจากการที่แบบเราเราคิดอยู่ว่าเพลงอะไรที่จะเหมาะกับเอิร์ทมิกซ์เฟิร์สข้าวตัง
ครับ
ใช่แล้วเราก็ผุดผุดเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาคือเพลง
พูดเลยเหรอเหมือนเหมือน
เขาเรียก
มันโผล่ขึ้นมา
มันโผล่ขึ้นมาใช่
ครับ
เพลงหยดน้ำตา
อ่า
ทำไมทำไมถึงพี่สี่คน
คือคือเรื่องของเรื่องเลยนะคือเพื่อนผมนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาถลายถลายไปเจอคลิปคลิปนึง
อ่าคลิปอะไรฮะ
ตามอินเทอร์เน็ตที่เป็นคลิปแบบ
จริงๆแล้วคนนั้นก็ไม่ใช่คนไหนใกล้ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่
ครับ
จุ่มครับ
ลุงอาเชน
ครับผม
อยู่โรงพยาบาลครับ
อ่า
ทำอะไร
ตอนที่เขาป่วยใช่ไหมคลิปนั้นไหมที่เขา
ใช่
ใช่
มันมันไม่ใช่ มันเป็น มันเป็นหยดน้ำเกลือครับ
น้ำเกลือโอเค
ใช่
ได้
ผมก็เลยผุดไอเดียขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเราสี่คนเนี่ยมาเต้นเพลงที่เป็นแบบหยดน้ำตา แล้วก็สไลด์ลงขาใหม่อย่างงี้มันคงจะเท่น่าดู
คืออยากให้
เออ
ซึ่งคนคิดก็คือ
เฮ้ยถือว่าจริงๆเอาผมบอกตรงว่าเพลงเนี้ยผมเพิ่งรู้ตอน ตอนรู้เลยว่าตอนข้าวตังบอกว่าแบบเออจะร้องเพลงนี้นะ
อ๋อ
ใช่รู้ตอนนั้นเลยแล้วก็
แต่คุณทำได้ดีไง คุณคุณทำได้ดี
คือเซอร์ไพรส์มากไม่ไม่คิดว่าข้าวตังจะเลือกเพลงหยดน้ำตา
ใช่
ซึ่งซึ่งตอนพอได้หยดน้ำตามาแล้วเนี่ยมิกก็เสนอไอเดียขึ้นมาว่า
ว่า
เรา
คือผมเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลงร็อก
ครับ
ก็เลยแบบเออเราอยากให้มันมีเพลงร็อก เพราะว่ามันมาตัดเป็น contrast
อุ๊ยพี่มิกครับ พี่มิกครับพี่มิกชอบเพลงร็อกแล้วชอบรักไหมครับ
นี่ไง
แกเป็นอะไร
อะไรนะอยากเล่นอยากเล่นนิดหน่อยอะ
โอเค ก็ถือว่าเป็นการอ่า mash up ที่ลงตัว เพราะว่าสี่คนที่เราได้เลือกเพลงนี้เรามีความแบบ sad boy อยู่แล้ว
อ่า
คือที่เราชอบฟังเพลงเศร้าเนี่ย เราไม่ได้ว่าอกหักเลยนะ
ชอบ inner
มันมัน inner แล้วก็ชอบเนื้อร้องแล้วก็ทำนองของมัน แล้วบวกกับมิกที่คือเขาแบบดูหน้าหวานขนาดเนี้ยแต่เขาก็ชอบเพลงร็อกเหมือนกันนะ เออ
เออแกแกลองให้เราดูหน่อยแกลองให้พวกเราทุกคนดูหน่อย เฮ้ยเอาอาจจะแห้งไปดนตรีได้ไหมครับพี่ขอดนตรีช่วยแบบส่งดนตรีจังหวะล็อกๆมาได้ไหมครับ
อ่ะ ลองลองให้ผมหน่อยสักหนึ่งหนึ่งแปดอ่ะ
ขอเป็น feel แบบโคโยตี้ที่เคยเต้นที่ Feel แฟนฟัน
เออ
คุณเต้นสนุกพวกผมเต้นด้วย
อ่า
เฮ้ย
รอ band เลยนะ
อ่าแบบโอ้โหรอ band เลยเหรอ
รอ band เลยนะตอนเนี้ย
โอ้โหสงสัย band จะยังไม่มา เราเราทำ sound เพลง
จังหวะให้ให้หน่อยได้ไหมสักหนึ่งแปด
ตึงตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะโป๊ะโป๊ะต่อ
โอเคแก
แต่ว่าพูดพูดถึง feel แฟนฟันเนี่ย
ครับ
คุณหกคน ก็คือขึ้นด้วยกันมา
ใช่ปีที่แล้ว
ใช่
Sir
ครับยังไงยังไง
แต่วันนี้เราไม่ได้มีหกคนยินดีต้อนรับครับคุณทั้งสองคนนะ
เนี่ยเฟิร์สตามนะครับขอเสียงปรบมือให้เฟิร์สตามนะฮะ ต้อนรับนะ
Always welcome
นี่ไง
ไปนี่จัง
เออภาษาไม่ใช่ขอบคุณพูดว่าอะไรนะอาริกาโตโกไซมัส
อ่า
thank you
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเค ซึ่งธีมฮะ ธีมของเราก็คือการปฏิวัติ
ครับ
เรื่องความรัก
ครับผม
ผมขอถามนิดนึงได้ไหมอ่ะมุมมองสี่คน ความรักของคุณเป็นยังไงมุมมองมุมมองความรักของคุณ
ส่วนตัวเลยเหรอครับ
ไม่ไม่สี่คน
อ๋อสี่
เออผมว่าคุณน่าจะเข้ากันอยู่
บทบทบทนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนเหมือนของพี่ฟอสพี่บุ๊กป่ะ
หรอ
ใช่ป่ะ หรอ ใช่ป่ะ
ลืมมันไปเฮ้
เออลืมไปเออไม่เป็นไร
ถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
เออ
เออ
เราวันสองวันที่สองแล้วเราเริ่มใหม่รี reset reset
อ่า เอาล่ะอ่ะเป็น
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
เริ่มเลยครับ
เอ่อความรักนะครับก็คือการเข้าใจกันนะครับ
นี่
เอ๊ะจำได้ไหม
โอเคกระชับกระชับคือความเข้าใจกัน
ความเข้าใจกัน
อ่า
อ่ะแค่นี้
แค่นี้
อ่ะดังดังดัง
แบ่งแบ่งให้คน
โอ้เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะพูดสั้นๆแล้วกัน ผมคาดหวังผู้บ่าวนะ ความรักเหรอครับ ผมว่า
อันนี้ยาวละ
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง
คือถ้า
เออหกหกแล้วหกแล้วพอพอไหม
ใช่แค่นี้ครับ รักก็คือรัก
อย่าอย่าเมโลดี้ออกมา
อ่ะ
โอเค
ภูวิน
รัก
ภูวิน
ครับผม อะไรนะครับ
รักรักแปลว่าอะไร
อ๋อ รักแปลว่า love ครับ
โอเคครับ
ชอบรักแปลว่า love
โอเคครับ
ปอนฮะ
จบไหมครับ
ครับ ครับถ้ารักของผมอะครับ ก็เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเต็มเลย
โอ้ตอบดีเนี่ยได้อย่างนี้
ไม่น่าเลยไม่น่ายืนหางแถวเลย
ของผมและการผมขอก่อน รักก็คือการดูแลครับ
เฉียบคมมากพี่บอย
รักคือการเข้าใจครับ
นี่แหละ
อันเนี่ย
รักคือการเข้าใจเฟิร์สครับ
รักคือความสบายใจครับ
สบายใจ ไม่ดีจะตอบแล้วสิ
รักคือหยดน้ำตาหรือเปล่า
รักคือทุกอย่างเลยครับ
รักคือทุกอย่าง โอเคแต่บอกเลยว่า คำว่ารักเนี่ยไม่มีสิ้นสุดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ความสนุกเหมือนกันมันไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันเพราะฉะนั้น มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างหลายโชว์มากเลยครับที่ทุกคนน่าจะรอคอยอยู่ถ้าพร้อมแล้วรอแป๊บนึงนะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ขอไปเตรียมตัวก่อนนะฮะ
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย